โคมัสุ GD 655-3E0 รถเกรดสัญชาติญี่ปุ่นแท้ที่ตอบโจทย์งานก่อสร้างถนนให้ง่ายขึ้น สเปคของคันนี้นะครับจะเทียบเท่ากับ Cat 140H APM มาพร้อมห้องเก๋ง มี Scarifier ครับ ใบมีดของเขาอยู่ที่ 3.7 เมตร ชั่วโมงการทำงาน 7,612 ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ 16.5 ตันครับ คันนี้นะครับวางเครื่องยนต์โคมัสุ SAA 6D 114E-3AA กำลังเครื่องยนต์ 197 แรงม้า แล้วเราก็แถมชุด TOPCon รหัส PS-103AS มาให้ลูกค้าด้วยครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องจักรกับ P&P นะครับ มั่นใจได้เลยว่าของเรานำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% สามารถเช็คเอกสารกับทางบริษัทได้เลยครับ ถ้าสนใจเข้ามาทดลองเครื่องจักรกับ P&P นะครับ บริษัทเราเปิดให้บริการทุกวัน P&P ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กม 31 จังหวัดสมุทรปราการ จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ เครื่องจักรมือสองนำเข้าไว้ใจ P&P ฝากกดไลค์และกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ